ช่างเขามาทำรางน้ำให้
สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับนะฮะตอนนี้พี่เฟื่องก็มาแล้วนะฮะ
เลยพาเข้ามาได้แม่ก็บอกแม่ทำไม่ได้ นอกจากที่ว่าแม่ไม่รู้
ก็บรรยากาศที่ ลานองค์ปู่นะครับ FC แม่ครัวก็กำลังทำก้อยหอยนะครับ ก้อยหอยเชอรี่นะครับ ก็เรามาอัปเดต องค์ปู่กันต่อเลยนะ โจพาเรามาที่ ลานองค์ปู่นะครับ มีอะไรนะฮะ
อันนี้ของ
จุดตะเกียงใช่ไหมโจ อ๋อหน้าที่โจนะครับ มาจุดตะเกียงนะครับ
ว่าเหมือนเลยนั่นนี่
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ดูแกทำนี่ไงแกทำขูดนี่ไง
หมักคอนะครับ FC นะ
ต้นนู้นหมดแล้วยังต้นนี้
ใช่มันอยู่ตรง ด้านหน้าก็เลยไม่มีใครต่อยนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับก็นี่แหละครับมาดู โจ้นะครับจุดตะเกียงนะครับดูแลตะเกียงไฟนะครับ ให้ลานองค์พ่อปู่ปริจิตรนาคราชและ FC ที่มาเที่ยวก็จะได้ใช้นะครับ ใช้ไฟจุดธูปจุดเทียนนะครับ ก็เป็นการแบ่งเบาภาระของยายละนะครับโจ้ก็ช่วยยายนะครับ ตอนนี้ยายก็ทำ กับข้าวนะ FC ยายละกับป้าไทยบ้านนะทำกับข้าวนะครับที่ครัวกลางอยู่นึ่งข้าวแล้วก็ ทำ ก้อยหอยนะครับ
ครับต้นไหนนะ
อีกสักหน่อยครับเดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวก่อนนะฮะ
กับสกุลไหม
กลับสกลช่วงบ่ายโจ้เดี๋ยวจะลงมาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ เอาของมา ใส่องค์พ่อปู่โจ้ เป็นพระถือมาจากบ้านนะครับ FC ผมเอาพระที่ผม เก็บรักษาไว้ที่บ้านนะครับเอามาใส่องค์พ่อปู่นะครับก็เตรียมไว้ เพราะว่ากว่าจะกลับมา2 อาทิตย์กลัวปิดก่อน เดี๋ยวช่วงจะกลับเดี๋ยวจะแวะเข้ามา กลัวเพื่อนทีมช่างเพื่อนปิดองค์ปู่ก่อนเพราะว่าจะหายไป2 อาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวจะ เดินก่อนเดินทางกลับจะแวะมานะครับ เอา
กดปิดก่อนกดปิดก่อน
พับ ใช่ครับ เป็น ของที่ผมสักการะบูชาอยู่ที่บ้านเป็นประจำนะ เข้าห้องพระผมไหว้สวดมนต์เป็นประจำนะครับ เป็นไงโจ้น้ำมันมีไหม น้ำมันตะเกียง
ถ่ายอะไรกันเกิดอะไรขึ้น ไปดูท่านผู้ชม
อู้หู
โอ้
มาแล้ว
พี่โจ้ทำอะไรเฮ้ย
จุด ตะเกียง
พี่โจ้ทำอะไร
วิเศษ
เฮ้ย เฮ้ยมีสระน้ำออกจากตะเกียงด้วย
เขามีหน้าที่
เขามีหน้าที่สระน้ำออกจากตะเกียงใช่ไหม
เป็นองครักษ์พิทักษ์ไฟ มีหน้าที่จุดไฟ
อ๋อ อ๋อพี่โจ้เป็นคนดูแลไฟ
ใช่
อ๋อ
เป็นคนดูแลตะเกียง
เป็นคนดูแลตะเกียง
ไปดูว่าโจ
ไปดูใกล้ๆไหม
จะติดไหม
โอ้โอ้นั่นน่ะคว่ำแล้วน่ะ
น้ำเอาน้ำออก
น้ำออกเหรอ
เอาน้ำออก
มันออกไหม โจกำลังเปล่งน้ำออกเนาะเอ้ามันมีแต่น้ำบอก
น้ำเข้า
เอาแล้ว น้ำมันนะ
น้ำมัน
น้ำมันไม่มีมีแต่น้ำ
ใช่ น้ำมันเข้า
เอาโจ้
น้ำมันไหล
น้ำมันไหลออกมา หมดไหม
น้ำมันอยู่นี่
น้ำมันอยู่นั่นเหรอ
น้ำมันอยู่ตรงนู้น
เราต้องไปเติมเอามันไม่มีน้ำมัน ขวดใส่
อ๋อ
เอาของเก่า
ช่วงนี้น้ำมันหมดเนาะ
เหมือน
ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ ซื้อน้ำมันติดมาด้วยเป็นน้ำมันพืชเฮาปกติเนาะ เอามาใส่เนาะ
มันจะติดบ่มันมีแต่น้ำแบบนี้นะ
โจ้แล้วมันติดไหมอ่ะ จุดติดไหม นี่ครับกำลังเติมน้ำมัน
เป็นเอา
อ๋อใช้ตัวข้างล่าง
นะไม่ไหลเลยหมดแล้ว
มันแสดงว่าหมดแล้วหมดแล้วโจ้ไม่ไหล
หมดแล้วหมดแล้ว
ได้อยู่นิดนึง <laughs> น้ำมันตะเกียงนะ FC ก็ใช้น้ำมันพืชเรานี่แหละนะครับเนาะ ใครอยาก อ่า
ใครมาถ้าอยากจะไอ้นี่ก็ซื้อน้ำมันมาเติมได้เนาะเพราะว่าผมเห็นในสถานที่ต่างๆอ่ะเขา
อ่า ใช่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะแอดไนเติมน้ำมันตะเกียง
เหมือนวัดหัวลำโพงอ่ะเวลาผมไปทำบุญใช่ไหมผมก็จะซื้อน้ำมันไปด้วย
อืม อืม
บางท่านเราไม่ซื้อไปเขาก็จะมีขายตรงหน้าวัดเลย
ถูกถูกผมเคยเห็นเหมือนกัน
เออ ผมเห็นเดี๋ยวขวดละ20 20อย่างเงี้ยผมก็จะขาย
ใช่เขาเหมือนกับว่าแบบว่าเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อให้แสงสว่างกับตัวเองเนาะเพื่อเติมแสงสว่างให้กับตัวเองให้มีปัญญามี
อืม เฮ้ยแต่ก่อนเราก็เคยมีนะของเราเคยมีแบบ FC ถือมาเติมให้นะ
อืม
มีเขาก็เท
ตอนที่อยู่กกอกก็มีนะผม
เคยมีอยู่เคยมี
เคยเห็นอยู่ตอนนั้น
อ่า
นะแต่ว่ามันก็ตามกาลเวลาเนาะน่าจะหมดไปเพราะว่าก็หลายปีละ
อืม
เดี๋ยวเราก็ถ้ามี รายได้จากยูทูบเบอร์เนาะเราก็อาจจะซื้อ คนละเล็กคนละน้อยเติมช่วยกันเอามาเติมตะเกียงนะครับ FC
FC ท่าน
เพราะว่าเวลา FC มาท่านก็จะได้จุดตะเกียงแล้วก็เนี่ยครับ มันมีลมบางทีใช้ไฟแช็กแล้วมันไม่สะดวก แต่ถ้าเป็นตะเกียงแบบนี้มันก็ติดเร็วนะครับ
อืม
เฮ้ยเมื่อวานนี่คนเยอะนะแอนไน
อืม
FC มาจากไหนไม่รู้นะครับเมื่อวานเยอะมากนะครับ
อ่ะพอแล้วพี่โยมันหมดแล้ว มันไม่ไหลแล้ว
เอาเท่าที่ได้
อืม
จะมาดูว่าโจ้จะจุดไฟติดไหม มีไฟแช็กไหม
มีอยู่
มีอยู่มาดู แสงสว่างจากโจ้ยกจอก <laughs> จะติดไหมนะครับ
อืม น้ำมันมาแล้ว
มีน้ำ
เวลาฝนตกมันน้ำทำไมมันเข้าวะ
เอา
มันสาดมาอย่างนี้เหรอ
มันกระจกแตกเลยไอ้เลย
กระจกมันแตก
อ๋อ
คือปกติมันจะมีกระจกไว้ใช่ไหมแต่มันแตกไปหมดแล้ว
โอ้ยนี่ไงฝั่งนี้มันไม่มี
อืม
มันเป็นกระจกแตกแตกร้าวหมดแล้ว
อ๋อมันโดนความร้อนบ่อยๆเนาะมันก็เลยร้าว
จริงๆไม่น่าจะทำกระจกเนาะน่าจะเป็นสแตนเลสอะไรไปเลยเนาะ
อืม
เพราะมันแตก ดูก็จะจุดเทียน ลองดูจะติดหรือเปล่าผมเมื่อกี้มันมีน้ำเนาะ
เติมน้ำมันตะเกียงเรียบร้อยนะครับ FC นะครับมาดูโจ้จุด เหมือนมันโดนน้ำแล้วมันแป๊ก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 เนาะ
อืม
ต้องใช้เวลาเผา นิดหนึ่งนะ เนื่องจากไส้เทียนโดนน้ำนะ
โดนน้ำ
โดนน้ำมันต้องใช้เวลาให้แบบ นั้นสักหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ